ผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะก็กลายเป็นแฟนคลับของแม่ทัพภาคที่ 2 ไปแล้วนะคะ
ใกล้จะเกษียณแล้วด้วยนะท่านแม่ทัพกุ้ง
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เดินทางไปบรรยายพิเศษที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็ไปแสดงวิสัยทัศน์การปฏิบัติงานการปกป้องอธิปไตยของชาติโดยท่านยืนยันนะคะว่าแม้ว่าเกษียณอายุแล้วท่านเนี่ยไม่ขอเล่นการเมืองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านเองก็ไม่ถนัดนะคะพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ก็เดินทางมาบรรยายพิเศษในฐานะอาจารย์พิเศษด้านชายแดนศึกษาและภูมิภาคศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในหัวข้อแม่ทัพภาคที่ 2 วิสัยทัศน์หลักธรรมะและการวางยุทธศาสตร์ป้องกันชายแดนให้แก่นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ค่ะโดยช่วงแรกเนี่ยแม่ทัพภาคที่ 2 ก็เล่าด้วยน้ำเสียงสะอื้นเลยนะระบายถึงความในใจที่มีต่อน้องๆให้ฟังค่ะก็เล่าอย่างภาคภูมิใจด้วยนะคะบอกว่าชาวกัมพูชาที่มีการลุกล้ำอธิปไตยของไทยมาเนิ่นนานเนี่ยตนเองในฐานะแม่ทัพภาคที่ 2 ดูแลพื้นที่ทางภาคอีสานเห็นเขาลุกรานแผ่นดินไทยเช่นนี้มันยิ่งทิ่มแทงใจมากๆอดีตที่ผ่านมาไม่ขอนำมาเล่าหรือว่าตำหนิใครวันนี้ตนเองตั้งใจมาไม่ต้องการพูดเอาดีเข้าตัวไม่พาดพิงถึงใครด้วยซึ่งแม่ทัพนะคะก็บอกว่าตนเองไม่ใช่คนเก่งแต่ในเมื่ออยู่ในหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติอย่างเข้มแข็งซึ่งสิ่งที่เราตัดสินใจทำไปแน่นอนค่ะว่าต้องมีน้องๆทหารที่ต้องสูญเสียบางคนเสียอวัยวะบางคนเสียชีวิตแม่ทัพเองพูดไปก็น้ำตาคลอไปด้วยนะคะหากใครต้องมาอยู่มานั่งในตำแหน่งนี้จะทราบดีค่ะว่ามีน้องๆทหารที่บาดเจ็บกว่า600คนแล้วก็เสียชีวิตอีก18คนหลังจากที่เปิดศึกกับทางกัมพูชาค่ะในฐานะที่ตนเองเป็นผู้บังคับบัญชาตนเองก็ไม่เคยทอดทิ้งและจะไปเยี่ยมด้วยนะคะรวมถึงไปร่วมงานศพ นายทหารทุกนายเนื่องจากว่าทหารทุกคนเหนื่อยกว่าตัวเองเยอะทุกครั้งที่ตัวเองปรากฏตัวจะเห็นว่าจะสวมใส่แต่ชุดลายพรางซึ่งเป็นชุดเดียวกับพี่ๆน้องๆทหารที่สวมใส่ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
แม่ทัพกุ้งยังพูดอีกนะคุณผู้ชมคุณสจีว่าทั้งชีวิตที่ทำงานเป็นทหารเนี่ยชอบคลุกคลีอยู่กับผู้ใต้บังคับบัญชานับเป็นความโชคดีที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแม้ว่าระยะเวลาการทำงานในหน้าที่จะเริ่มนับถอยหลังแล้วทำไมต้องเกษียณปีนี้ทำไมสมเด็จฮุนเซนต้องปล่อยคลิปฉาวออกมาในตอนนี้ส่วนตัวแม่ทัพกุ้งมองว่าอาจเป็นบุญบารมีของพระสยามเทวาธิราชต้องการให้คนไทยรับรู้อะไรหรือเปล่าวันนี้แม่ทัพกุ้งมาพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาเปิดโอกาสให้ถามได้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับการทำงานแต่ขออย่างหนึ่งอย่าถามเรื่องการปฏิวัติเพราะมันจะไม่มีสำหรับแม่ทัพกุ้งแต่พวกเราจะทำยังไงกับผู้ที่มาบริหารประเทศคงต้องอาศัยคนไทยให้ช่วยกันคัดคนดีๆมาบริหารบ้านเมืองครับ
ค่ะ
เคยคิดไหม นี่คือบุญบารมีของพระสยามเทวาธิราช ที่ให้คนไทยได้ทราบ บางอย่าง หรือเปล่า ครับ วันนี้เป็นการเกริ่นที่เป็นการเกริ่นนานนิดหนึ่งนะพี่เปียวนะ <laughs> คือมันอึดอัดแล้วก็อยากให้น้องๆได้รู้ว่าที่มาวันนี้ ไม่ได้มาโน้มน้าวอะไรทั้งสิ้น ที่ไม่เล่นการเมืองแน่นอน สัจจะลูกผู้ชาย บำนาญมีเท่านี้ ฟันก็เหลือไม่ครบ32ซี่แล้ว
เนี่ยท่านบรรยายไปพูดคุยกับน้องๆแบบกันเองมากๆเลยนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกอีสานรับรู้ถึงความยากจนเป็นอย่างดีจึงให้เกียรติทหารกล้าทุกนายที่มาจากดินเหมือนกันรวมถึงให้เกียรติผู้อื่นในสังคมเพราะว่าทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกันค่ะก็มีนักศึกษาก็ถามเหมือนกันนะบอกว่าทหารมายุ่งการเมืองแม่ทัพกุ้งรู้สึกอย่างไรบ้างซึ่งคำถามนี้ละค่ะแม่ทัพก็ตอบชัดค่ะว่าหากทหารไม่ยุ่งการเมืองจะดูสง่างามมากในรัฐบาลในสภาจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของพวกคุณแต่อย่าเอาอำนาจ ผิดมาสั่งทหาร
อืม
เข้าใจไหมคะก็อย่าเอาอำนาจผิดๆของคุณมาสั่งการกับทหารนะเพราะทหารเองเนี่ยมีหน้าที่หลักปกป้องประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญค่ะ
ฮะ ครับนี่ก็เป็นท่ามกลาง วิกฤตเนี่ยแล้วก็เห็นถึงความเชื่อมั่นในกองทัพจากภาคประชาชนนะครับ
ทหารไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยมันจะเท่สง่างามมาก และเป็นหลักเป็นแก่นให้กับแผ่นดินนี้ คุณจะว่ายังไงกับเรื่องของคุณการเมือง สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาคุณก็ว่ากันไป แต่ อย่าเอาอำนาจที่มันผิดๆมาสั่งทหาร ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญและปฏิบัติตามคำสั่งที่ ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
ก็ท่านยืนยันชัดเจนนะเราจะรับคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นถ้าสั่งอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ทำ
อย่าเอาสั่งสิ่งที่เป็นผิดๆมานะครับก็แยกกันชัดเจนเรื่องการปกป้องอธิปไตยปล่อยเป็นหน้าที่ของกองทัพนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ